สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแกงเห็ดเผาะนะคะ
ครับสวัสดีครับ นี่ แกงเห็ดเผาะครับผม ใส่ส้มใบชะมวงนะครับ ใบผักติ้วไม่มีเลยเอานี่นะ นี่ก็ แซ่บแล้วครับ
เดี๋ยวเราตำพริกแกงก่อนนะคะ ตอนนี้ เราไปแกงพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ รอน้ำเดือด อันนี้เราจะเป็นพริกแกงเราโขลกเองตำเองนะคะ เราไม่ใช้พริกแกงตลาดนะคะ
ใบนี้ยำได้ไหม
ใช
อันนี้พี่ยำก็ได้ครับ
่ ใบชะมวงคนเหนือชอบเอาไปยำ
แซ่บๆครับมันนี้ครับ
เดี๋ยวเรามาใส่เห็ดเผาะเลยนะคะ น้ำเดือดแล้ว รอสักครู่กันนะคะ ให้เห็ดสุกก่อน เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันนะคะ ขั้นตอนเด็ดของเราเราจะใส่น้ำปลาร้าบ้านเรา ใช้ปลาร้าดิบ
หอมมากครับ
เสร็จแล้วนะคะเราจะตามด้วยชูรส เยอะเยอะอร่อยเยอะนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อย เราตามด้วยน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ส้มใบชะมวงไปเลยนะคะ
น่ากินมากครับ
พอเราปรุงได้รสแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ใบแมงลักลงไป เราชิมได้รสแล้วนะคะตอนนี้เราก็ใส่ใบแมงลักลงไปเลย อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่คือแกงเห็ดเผาะแบบบ้านๆ
มาครับเมนูวันนี้ครับแกงเห็ดเผาะ ใส่ส้มใบชะมวงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็เมนู แกงเห็ดเผาะใส่ส้มใบชะมวงครับ อร่อยชัวร์ครัวเตาถ่านก็ ต้องขอ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ทั้ง ในประเทศไทยและพี่น้องต่างประเทศและพี่น้องฝั่งลาวครับผม แล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ